กราฟของเราก็ผ่านไป เราก็ได้มาขึ้น สูตรของฟังก์ชันตรีโกณกันแล้ววู้ ดีใจด้วยนะโอ้ยอย่าร้องต่อเลยนะ สงสารนักเรียน เดี๋ยวเรียนปิดหูไม่ทันกันเลยทีเดียวพี่อะไรอย่างงี้ สูตรของฟังก์ชันตรีโกณ มาถึงสูตรแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ย สูตรเยอะนิดนึง <laughs> อย่าเพิ่งตกใจ เรามาค่อยๆกันทีละสูตร ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ sin ของ a บวก b sin ของ a บวก b ท่องไม่ยากนะคะ ทีนี้เจอบ่อย เจอบ่อย มา sin a cos b ท่องอย่างนี้ค่ะ sin cos cos sin นี่นะ sin a บวก b sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม บวกก็บวกเหมือนเดิม sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม a กับ b อันนี้ก็ a กับ b โอเคไหม คร่าวๆคร่าวๆ อาจจะยังไม่ถึงกับจำได้เลยอะนะ <laughs> ไม่ได้ต้องการให้จำได้เลย แต่โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ sin a ลบ b เหมือนกัน sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ ab อันนี้ก็ ab โอเคไหม ถัดมา cos cos เนี่ย ถ้าเป็น cos a บวก b นะคะ เป็น cos cos sin sin อันนี้ a อันนี้ b a b นะคะ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม อันนี้ต้องเป็นลบ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ เหมือนกันค่ะ cos a ลบ b cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวกนะคะ แล้วก็เป็น ab เป็น ab ปกติ <laughs> ที่ไม่พอเขียน ab นะคะ sin a sin b นะ ดูในชีตได้เลย ต่อมา tan a บวก b tan a บวก b นะคะ ท่องเลยค่ะ tan a บวก tan b ส่วน 1 ลบ tan a tan b 1 ลบ tan a tan b tan a บวก tan b ส่วน 1 ลบ tan a tan b ท่องวนไปค่ะ tan a บวก tan b ส่วน 1 ลบ tan a tan b ถ้าตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นบวกนะคะ อันนี้บวกแล้ว อันนี้ก็เป็นลบ tan a tan b ส่วน 1 ลบ tan a tan b tan a tan b tan a บวก tan b ส่วน 1 ลบ tan a tan b tan a ลบ b tan a ลบ tan b ส่วน 1 บวก tan a tan b คือมันท่องเหมือนกันเลยแต่ต่างกันที่เครื่องหมายนะคะ tan a ลบ tan b ส่วน 1 บวก tan a tan b ต่างกันที่เครื่องหมาย ถ้าตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้ข้างบนตัวเศษก็เป็นลบด้วย พออันนี้เป็นลบแล้ว อันนี้ก็เป็นบวก นะคะ หลักๆก็ท่องอันเดียวก็พอ tan A บวก tan B ก็เป็น tan A บวก tan B ส่วน1ลบ tan A tan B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  นะคะ ก็ทำโจทย์ไปสักพักสักระยะหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันก็ ท่องได้เองค่ะ เข้าสู่ problem ที่ 4 เขาบอกว่า a มากกว่า 0 แล้วก็ b มากกว่า 0 นะคะ แต่ว่า a บวก b เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับพายส่วน 2 นะ สิ่งตรงนี้ที่โจทย์ให้มาตรงนี้ก็คือแปลว่า มุม a กับ b มันรวมกันแล้วมันยังไม่เกินพายส่วน 2 เลย แสดงว่า a กับ b อ่ะเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่ 1 ทั้งคู่เลย เราก็สบายใจว่าเรื่องเครื่องหมายเนี่ยเป็นบวกแน่นอน ใช่ ฉะนั้นเราสบายใจแล้วเราก็มาเลยว่าอยากจะได้ sin ของ a บวก b ทำไงคะ sin a บวก b sin cos cos sin นั่นก็ใส่เลย sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม sin a เท่าไหร่3ส่วน5นะคะ cos b 5ส่วน13บวกกับ cos a รู้ไหม สบายมากทำไงคะ วาดรูปได้นะ <laughs> sin a อันนี้คือมุม a ข้ามฉากเป็น3ส่วน5แสดงว่าด้านนี้เป็น4อันนี้มุม A นะ ต่อมาสามเหลี่ยม อันนี้มุม B มุม B บอกว่า cos B เป็น5ส่วน13ชิดฉาก อีกด้านหนึ่งเท่าไหร่คะ12 5 12 13 cos A ก็เลยเป็น4ส่วน5 sin B ก็เลยเป็น12ส่วน13นะคะ เสร็จแล้วก็คือแค่คิดเลขละ ตอบเท่ากับ63ส่วน65ค่ะ ข้อที่2เขาบอกว่า A เนี่ยอยู่ระหว่าง90กับ180องศา คือ quadrant ไหน90กับ180 quadrant 2เนาะ แล้วก็ B ล่ะคะ quadrant ไหน180กับ270 quadrant 3เนาะ แสดงว่านักเรียนจะต้องระวังเครื่องหมายนะคะ ตรงนี้นะ เตือนเครื่องหมายนะ ระวังบวกลบด้วย cosec A เท่ากับ5ส่วน4ให้หาอันนี้ค่ะ ให้หา sin A บวก A ลบ B เราก็จะต้องมาวาดสามเหลี่ยมเนาะ ขอมาวาดตรง เอาวาดตรงนี้ละกัน มุม A cosec A เนี่ย5ส่วน4 sin A คือข้ามฉาก cosec A ก็เป็นฉากข้าม ฉากข้าม5ส่วน4ด้านนี้ก็เลยเป็น3เติมลงไป แล้วก็มุม B ของเรา อันนี้คือ B ให้ tan B 5ส่วน12 5ส่วน12ข้ามชิด อันนี้ก็เป็น13เติมลงไป อันนี้คือที่เติมนะคะ อันนี้คือที่เติม ดังนั้น sin A ลบ B ค่ะ แทนสูตรเลยนี่ง่ายมากๆเลย sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม sin cos cos sin นะคะนั่นก็แทน sin A ด้วย4ส่วน5 cos B ล่ะคะ อ๋ออย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะ คือเนื่องจากว่า A มันอยู่ควอดแรนต์ที่2อะค่ะ ฉะนั้น sin ก็เป็นบวก แต่ว่าพอเป็น cos B แล้วเนี่ย cos B เนื่องจากว่า B อยู่ในควอดแรนต์ที่3 cos ติดลบนะ cos ติดลบนะคะ จะต้องเป็นลบ12ส่วน13 แล้วก็ลบกับ cos A ค่ะ3ส่วน5มีลบไหมมีลบด้วยนะ เพราะว่ามุม A เนี่ยอยู่ในควอดแรนต์ที่2 cos เป็นลบนะ แล้วก็ sin B ค่ะ sin B ลบ5ส่วน13นะคะ เพราะว่า B เนี่ยอยู่ในควอดแรนต์ที่3ค่า sin เป็นลบ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนคิดเลขนะ ออกมาลบ63ส่วน65ค่ะ ต่อนิดหน่อยนะ เมื่อกี้กระดาษมันไม่พอนะคะ <laughs> เขาถามหา cos A บวก B ด้วยเนาะ ก็ใช้สูตรของเรานะคะ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะจ๊ะ เราก็มาเลย cos A cos B cos A เป็นเท่าไหร่ เราก็มาดู cos A ของเรา ชิดฉาก3ส่วน5แต่เนื่องจากว่า A อยู่ในควอดแรนต์ที่2 cos ติดลบนะคะ ในควอดแรนต์ที่2 cos ติดลบก็เป็นลบ3ส่วน5แล้วก็ cos B cos B ก็คือ12ส่วน13แต่ว่า B อยู่ในควอดแรนต์ที่3 cos ก็ติดลบเป็นลบ12ส่วน13 sin A เป็น4ส่วน5 sin B ก็เป็นลบ5ส่วน13นะคะ เพราะว่ามัน B เนี่ยอยู่ในควอดแรนต์ที่3ดังนั้นเราก็คิดเลขออกมานะคะ56ส่วน13 cos ลบ53 sin ลบ337ต่างๆนานา มันมีความใกล้เคียงกับสูตรนะ ใกล้เคียงกับสูตรแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องแปลงนิดนึงใช่ไหม แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะอย่าง cos ลบ53เนี่ย เรารู้แน่ชัดเลยว่า cos ของลบทีต้าก็คือ cos ทีต้าก็คือแสดงว่ามันก็คือ cos 53ปกตินั่นแหละ อย่าใส่ลบให้ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็ sin ลบ337ทำไงดีคะ เราก็ลองเอา360องศาไปบวกได้ไหม ก็บวก360องศาเข้าไปค่ามันยังคงได้ค่าตัวเดิมนะคะ บวกเข้าไปปุ๊บได้เท่าไหร่ 23 องศานะคะ ทีนี้ต่อมา sin 307ทำไงดี sin 307อาจจะลองเอาไปลบ360องศาดูได้ไหมสมมติว่าเราเอาไปลบ360องศานะ ก็กลายเป็นลบ53องศานะคะ แล้วก็ sin 113เนี่ย เราก็อาจจะมองเป็น sin ของ90องศาบวก23องศาได้ไหมมุมเริ่มมีความเข้าเขาอะค่ะ เห็นไหม คือพอทำอย่างเงี้ยปุ๊บ มุม คือเราสังเกตจากมุมที่เราได้ตอนช่วงก่อนหน้าเนาะ แล้วเราก็แบบมุมมันเริ่มมีความเข้าเขานะคะ อันนี้ก็คือแบบคล้อยตามกับเจ้านี่ ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเลย อันนี้ขออนุญาตสลับนะคะ sin 23 cos 53 ส่วนตัวนี้ มาดูตัวนี้ sin 90บวก23เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไร 90 องศาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น co-function ถูกปะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็น cos ใช่ไหม จาก sin ต้องเปลี่ยนเป็น cos เพราะว่าเรายุบจาก 90 นะ ก็คือ cos เท่าไหร่ 90บวก23 ไปตก quadrant 2 sin เป็นบวก อันนั้นก็เป็นบวก cos 23 แล้วก็ sin ลบ53 ตรงนี้นะคะ ก็คือ ลบ sin 53 ถูกไหมคะ ลบ sin 53 นี้ เนี่ยก็คือตอนนี้เราจัดรูปสลับที่ให้มันได้เป็น sin cos cos sin ตรงตามสูตรแล้ว โอเคไหม เป็น sin cos cos sin จริงๆแล้วเอาลบมาไว้ข้างหน้าอีกทีนึงแล้วกันเนาะ คือมันก็คือ sin cos แล้วก็ จริงๆลบเอามาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ cos sin เห็นไหมคะว่ามันตรงตามสูตรที่เราต้องการแล้ว sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม แสดงว่ามันก็คือ sin ของอะไรคะ 23ลบ53 ใช่แล้ว 23ลบ53 ได้ 30 ติดลบนะคะ ลบ30 sin ลบ30 ก็คือลบ sin 30 ลบ sin 30 ก็คือ ลบ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ให้หาค่านี่ตัวนี้ สังเกตว่ามันเป็น sin cos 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 เอ้ยมันคล้ายๆกับสูตรของเราเนาะ เราก็มาทำการแปลงนิดๆหน่อยๆยุบมุมอะไรนิดๆหน่อยๆ อย่าง 113 องศา 113 องศาเนี่ย มันก็คืออะไรดี ลองมองเป็น 180 แล้วลบ 67 ใช่ไหม มันคือ 180 ลบ 67 อย่างถ้าเป็นคอสของ 323 ก็ 323 นี่มันใกล้ 360 เนาะ เราก็ไปอ่ะ มันก็คือ 360 แล้วก็ลบออกเท่าไหร่ 37 องศา นะคะ แล้วก็บวกกับ cos 247 cos 247 ก็ a ถ้ามันเป็นเอา 180 เนี่ย ไปบวก 67 มันได้ 247 ใช่ไหม เราพยายามให้มันมุมเดียวๆกันนะคะ ก็เป็น cos ของ 180 องศา บวก 67 นะ แล้วก็ cos 307 มองเป็นอะไรดี เราก็ใช้ 2 ถ้าเราเอา 270อะค่ะ บวก 37 เนี่ย เห็นไหม คือเลือกให้มันเป็นได้มุมเดียวกัน เนาะ ก็เอา 270 นะคะ แล้วก็บวก 37 ได้ 307 เห็นไหม สังเกตว่าพยายามมุมให้มันเดียวๆกัน ทีนี้ sin 180ลบ67 ยุบได้เท่าไหร่ บวก sin 67 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ล่ะ อันนี้ได้บวก cos 37 นักเรียนยุบมุมคล่องแล้วนะ พี่อาจจะไม่ได้ละเอียดนะ 180 cos 180 บวก 67 ลบ cos cos 270บวก37อย่าลืมเปลี่ยนเป็น sin ด้วยนะ sin เท่าไหร่คะ37องศานะคะบวก sin 37โอเคทีนี้ก็ได้เป็น sin cos cos sin เห็นไหมอันนี้มุม A มุม B มุม A มุม B ลงล็อกพอดี ก็คือ sin ของ67องศาเครื่องหมายเหมือนเดิมถูกไหมลบ37องศานั่นก็คือ sin 30องศาเท่ากับ1/2เท่าเดิม ข้อที่5นะคะให้ tan x เท่ากับ4/3ให้ cos y เท่ากับ12/13นะแล้วก็บอกช่วงของ x มาช่วงของ x เนี่ยอยู่ระหว่าง0กับพาย0กับพายนี่มัน quadrant ไหนคะนักเรียน ไม่1ก็2เนาะอ่ะตอนนี้เรารู้คร่าวๆไม่1ก็2แหละแล้วก็ y เนี่ยอยู่ในช่วงของพายถึง2พาย quadrant ไหนคะ ไม่3ก็4เนาะ ไม่3ก็4ทีนี้ถามหาค่าของ sin x บวก y นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรารู้ quadrant ที่ชัดเจนได้นะเพราะว่า tan x เป็นบวก4/3คือการที่ tan x เป็นบวกแสดงว่าไม่ใช่ quadrant 2แน่นอน นะตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็การที่ cos y เป็นบวกเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ quadrant 3แน่นอนนะคะ quadrant 4 cos ถึงจะเป็นบวกเนาะโอเคแสดงว่าเรารู้ quadrant ของแต่ละตัวละ เราก็มาวาดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมของเราสามเหลี่ยม อันนี้มุม x นะคะ tan x เป็น4/3 4 3นักเรียนก็เติมตรงนี้ไปว่าเป็น5แล้วก็ถ้าเป็น y cos y เป็น12/13นักเรียนก็เติมตัวนี้ไปว่า5นะคะ ดังนั้นถามหา sin x บวก y สบายมาก แทนสูตรไปค่ะจนกว่านักเรียนจำได้ค่ะ sin cos cos sin sin cos cos sin cos sin สมองไวกว่าหัวค่ะสมองไวกว่ามือ สมองไวกว่ามือเขียนไม่ทันนะคะ sin x เป็น4/5นะคะเนื่องจากว่า x อยู่ quadrant 1ก็สบายมาก cos y y อยู่ใน quadrant 4นะคะแต่ว่า cos ก็เป็นบวกอยู่แล้วใน quadrant ที่4ก็คือ12/13ได้เลย บวกกับ cos x ก็เป็น3/5นะคะแล้วก็ sin y y อยู่ quadrant 4นะฉะนั้น sin ต้องติดลบด้วยนะ5/13คิดเลขค่ะได้ออกมา33/65ทีนี้มาในข้อที่6เนี่ยข้อที่6เนี่ยจุดประสงค์ของข้อที่6นะคะต้องบอกว่ามีจุดประสงค์แอบแฝงกับข้อนี้ คือมุม15องศา คือพี่เนี่ยอยากจะให้นักเรียนทำความรู้จักกับมุมพื้นฐานมุมใหม่ ก็คือ15องศานะคะพี่ใช้คำว่ามุมพื้นฐานเลยเหรอคะ ใช่เป็นมุมที่นักเรียนควรจะจำได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะจำยากกว่าชาวบ้านนิดนึง แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอาสอนแบบปกติก่อนยังไม่ได้แบบมาถึงโบบะจำนะก็ มุม15องศาเนี่ยถ้านันลองคิดดูเฮ้ยมันเกิดจาก60ลบ15นี่ว่าใช่ไหม60ลบ15มันได้15องศา ดังนั้นเราหาจากไซน์ของ60ลบ45องศา นะคะได้15องศาแล้วเราก็ไปใช้สูตรที่เราเพิ่งร่ำเรียนมา sin A ลบ B คือ sin A cos B ลบ cos A sin B นะคะ เราก็มาเลย sin cos แล้วก็ cos sin cos sin sin 60เท่าไหร่ รูท3ส่วน2 cos 45 รูท2ส่วน2ลบกับ cos 60 1ส่วน2 sin 45 รูท2ส่วน2นะคะนักเรียนก็คิดออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็ได้ออกมาอยู่ที่ รูท6ลบรูท2ส่วนด้วย4หรือถ้านักเรียนแทนไอ้เจ้า cos 45กับ sin 45ด้วย1ส่วนรูท2เนี่ยคือมันแทนได้2แบบถูกไหมอันนี้คือแบบแรกคือเป็นในสไตล์ของ รูท6ลบรูท2ส่วน4กับถ้านักเรียนแทนอีกแบบหนึ่งอันนี้คือแบบที่1แบบที่2คือถ้าเราแทน อันนี้คือแทนปกติถ้าเราแทน cos 45ด้วย1ส่วนรูท2นะคะแล้วก็แทน sin 45ด้วย1ส่วนรูท2เนี่ย มันก็ได้ออกมาอยู่ที่ รูท3ลบ1ส่วน2รูท2นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะจำอันไหน เอาเป็นว่าพี่ให้นักเรียนจำอันนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะ เรามาวาดสามเหลี่ยมกันแล้วเดี๋ยวเราจำจากสามเหลี่ยมนี้ค่ะ อันนี้คือมุม15องศาของเรานะคะค่าไซน์ข้ามฉากใช่ไหมข้ามคือรูท3ลบ1แล้วก็ฉากคือ2รูท2นะคะแล้วส่วนด้านนี้นะคะเป็นรูท3บวก1อันนี้รูท3ลบ1รูท3บวก1เห็นไหมจำไม่ยากเลย <laughs> จำไม่ยากเลยนะคะอันนี้คือมุม15องศาของเรา นะถ้าเราอยากจะได้คอส15อะไรเงี้ยก็หาได้หมด เนี่ยอย่างข้อที่7อย่างเงี้ยเราต้องการคอส105องศาใช่ไหม อย่างข้อที่7ของเรามาต่อตรงนี้แล้วกันนะ อย่างข้อที่7เนี่ยเป็นคอส105องศาใช่ไหมคะคอส105คืออะไร มองเป็นอะไรได้180ลบเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ ลบ75องศา ถ้านักเรียนเอา180ลบ75เนี่ยถ้านักเรียนใช้การยุบมุมนะ มันจะได้ลบคอส75ถูกไหมอันนี้คือเราใช้การยุบมุม เราจะได้ลบคอส75องศาถูกไหมคะ cos 75ในเมื่อนี้เป็น15มุมนี้เท่าไหร่คะ75องศานะ เพราะว่ามันบวกกันได้90เนี่ย70 80 90 cos 75ก็คือชิดฉากรูท3ลบ1ส่วน2รูท2นะคะก็เป็น ลบของ รูท3ลบ1ส่วน2รูท2พอเอาลบเข้าไปก็กลายเป็น1ลบรูท3ส่วน2รูท2นั่นเอง นี่ก็คือคอส105องศาของเราได้มาแล้วเห็นไหม ถ้าเราอยากจะได้ข้อที่8แทน165ถ้าอยากจะได้ข้อที่8นะแทน165องศา เรามองเป็นอะไรได้ดี180ลบ15องศาใช่ไหมคะ แทน180องศาลบ15องศา แล้วเราก็ใช้การยุบมุมใช่ไหม ก็คือ180ลบ15เนี่ยก็มาตกควอดแรนต์2ก็เป็นลบแทน15องศา ใช่ไหมซึ่งแทน15องศาก็คือ ข้ามชิดแต่ว่าใส่ลบด้วยนะ ก็เป็นลบของ รูท3ลบ1ส่วนรูท3บวก1นั่นเอง ข้อที่9นะคะเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้มีผิดเพียงข้อเดียวคือข้อใด เราก็มาดูเลยข้อที่1 cos 15องศา cos 15องศาถ้าเราอยากจะหา cos 15องศานักเรียนก็อาจจะใช้การจำได้จากการที่นักเรียนจำสามเหลี่ยมได้ใช่ไหมหรืออาจจะแทนค่าสูตรก็ได้เป็น cos cos sin sin อะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ใช้ให้2วิธีเลย นะ ทำให้ดู2วิธีเลยเราก็มาทำด้วยกัน ถ้าด้านนี้เป็นมุม15องศาอันนี้คือ รูท3ลบ1อันนี้คือรูท3บวก1นี่คือ2รูท2นะคะดังนั้น cos ของเรา cos 15ก็คือชิดฉาก แต่ว่าเอ๊ะมันยังไม่เหมือนโจทย์ ไหนแล้วถ้าสังเกตว่ามันมีรูท2อยู่ข้างล่างถ้าเราเอาจัดรูปนิดหน่อยคูณรูท2บนและล่างนะคะกลายเป็นรูท6บวกรูท2นะคะส่วนด้วย4ใช่ไหม ตรงยังตรงกับช้อย1แต่ว่าเขาถามหาข้อผิดนะดังนั้นช้อย1เนี่ยก็ไม่ใช่คำตอบเราก็ไปต่อที่ช้อย2อ๋อแต่ถ้านักเรียนอยากจะใช้วิธีแบบแทนค่าเนาะแทนค่าสูตรก็คือนักเรียนอาจจะมองว่า cos 15องศาเป็นอะไรดี มอง cos 15องศาเท่ากับ มองเป็น cos 45ลบ30ก็ได้เนาะ cos ของ45องศา ลบ30องศาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็แทน cos cos sin sin เราก็ได้ว่า cos cos แล้วก็ sin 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 45 sin 30เครื่องหมายตรงข้ามนะคะ cos 45ก็อาจจะแทนเป็น1ส่วนรูท2หรือรูท2ส่วน2ก็ได้ อันนี้ก็บวกกับรูท2ส่วน2 sin 30อย่างนี้ ได้ออกมาเป็น root 6บวก root 2ส่วนด้วย 4 ก็คือถ้านักเรียนแทน cos 45 เป็น1ส่วน root 2แทน sin 15 เป็น1ส่วนนักเรียนอาจจะต้องจัดรูปอีกนิดหนึ่งนะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือได้เป็นเท่านี้ ก็คือ root 6บวก root 2ส่วน 4 เหมือนกัน นะคะดังนั้นข้อที่1เนี่ยถูกอันนี้คือแบบที่1แบบที่2นะคะ คือถ้าทำแบบที่1ก็คือใช้สามเหลี่ยมนะถ้าทำแบบที่2ก็คือมองเป็นแบบนี้แล้วแทนสูตร อันนี้คือพี่ทำให้ดู2วิธีอันนี้คือข้อที่1เหมือนกัน ทีนี้มาดูข้อที่2 ช้อยที่2เนี่ย sin 105 องศา sin 105 องศาเนี่ยก็ แล้วแต่นักเรียนจะมองเลยนักเรียนจะมองเป็นอะไรดีอะ อาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ cos ของลบ15 องศาใช้ cofunction นะคะ อาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้คือ แล้วแต่นักเรียนจะมองเลยเนาะก็ถ้าเกิดว่านักเรียนมองเป็น cos ลบ15 องศามันก็คือ cos 15 องศาใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็คือเท่ากับเท่านี้ที่เราคิดออกมาแล้ว root 6บวก root 2ส่วน4นะคะดังนั้นข้อที่2ของเราก็เลยถูก ก็ยังไม่ใช่ เราก็ไปต่อในช้อยที่3 sec 75 องศาเท่ากับ 0.6021 มันมาเป็นตัวเลขทศนิยมแบบนี้เลยเนาะแต่ว่านักเรียนไม่ต้องตกใจ sec ที่เราเรียนกันไป กราฟ sec เอากราฟ sec มาให้ดู กราฟของ sec นะคะตัวนี้ สังเกตว่า sec ของเราเนี่ย จะต้องมีค่าในช่วงของ ลบ infinity ไปจนถึง ปิด1ลบ infinity มาจนถึงปิด1 choice ที่3ของเราเนี่ยก็คือ sec 75 องศา แต่ทีนี้เนี่ยเขาให้มาโอ้โหเป็นทศนิยมเลยแต่นักเรียนไม่ต้องกลัว คือเราอะรู้ว่า sec theta เนี่ย sec ของมุมอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องอยู่ในช่วง ตั้งแต่ ช่วงนี้อยู่แล้วก็คือช่วงตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึงปิด1ลบ infinity มาจนถึงปิด1ก็คือนี่ แล้วช่วงเนี้ยมันไม่มีค่า sec อยู่แล้วค่ะช่วงเนี้ย แล้วไปมีอีกทีช่วงตั้งแต่ปิด1ไปจนถึงเปิด infinity โอเคไหม แล้วก็อยู่ในช่วงของปิด1ไปจนถึงเปิด infinity คือช่วงนี้มันไม่มีค่าอยู่แล้วของ sec ดังนั้นไอ้เจ้า 0.6021 เนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงนี้มันอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ sec อะไรมีค่าเท่านี้ไม่มีนะคะข้อที่3เนี่ยเป็นข้อที่ผิดแน่นอน โอเคไหม ต่อมาข้อที่4นิดนึงเรามาดูกันซิว่ามัน ถูกยังไง ข้อ4เนี่ย sec 15 องศา sec 15 องศาก็คืออะไร1ส่วน cos 15ถูกปะคะ ซึ่ง cos 15 องศาเราก็คิดมาแล้วนะวนเวียนอยู่กับ cos 15 องศาเนี่ยนะคะ ก็คือ4ส่วน root 6บวก root 2เนาะ เสร็จแล้วถ้านักเรียนเอา root 2หารทั้งเศษและส่วน ถ้านักเรียนเอา root 2หารทั้งเศษและส่วนก็คือ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ หารด้วย root 6บวก root 2หารด้วย root 2 4เนี่ยมันคือ พอเราเอา root 2หารเนี่ย มันก็จะเหลือเป็น2 root 2ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเอา root 6บวก root 2หารก็จะเป็นเหลือแค่ root 3บวก1อ่ะก็จะเป็นเท่านี้พอดี ก็คือถูกต้อง แล้วก็ข้อที่5เนี่ย cosec 105องศา ข้อที่5เป็น cosec 105องศา มองเป็นไงดี มองเป็นไงดี ก็แล้วแต่นักเรียนจะมองเนาะ สมมติมองเป็น cosec ใช้ cofunction แล้วกัน เป็น sec ของลบ15องศา cosec 105เท่ากับ sec ลบ15องศา ด้วย cofunction นะคะ ซึ่ง sec ลบ15ก็เท่ากับ sec 15ถูกไหม sec 15เรารู้ cos 15ถูกไหม sec 15เราเพิ่งหามานะคะ2 root 2ส่วนด้วย root 3บวก1เนี่ยแหละ ที่เราเพิ่งหามา ก็ถูกต้อง